สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ Changmon ก็จะมารีวิวเตาตัวนี้ครับเตาที่ลูกค้าสั่ง จะเป็นเตาตัวนี้จะเป็นเตาเนื้อย่างนะครับสำหรับใช้กับร้านค้าโดยเฉพาะนะครับไม่ได้ว่าใช้งานทั่วไปตามบงตามบ้านนะเพราะว่าลูกค้าสั่งมาตัวนี้ที่ว่ามันจะเป็นขาวแบบนี้ครับเพราะว่าร้านหมูกระทะของลูกค้ามันจะเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมนะเพื่อนๆนึกภาพออกครับนี่ มันจะเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมลูกค้าสั่งทำก็คือสำหรับร้านหมูกระทะโดยเฉพาะเลยครับตัวนี้ อันนี้ Changmon ก็จะมารีวิวให้เพื่อนดูครับว่า หน้าตามันเป็นยังไงครับผมรังผึ้งที่ผมใช้ก็เป็นรังผึ้ง เหล็กเต็มครับตัวนี้ หนาประมาณ3 มิลครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะมีตัวกั้นกระทะตกครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับตัวนี้กั้นกระทะตกลูกค้าบอกว่าเอาหูห่างๆเตาแล้วก็ ให้จับแบบมันไม่ร้อนนะปกติที่ผมทำมันจะเป็นเหล็กเนาะตอนนี้ผมก็เลยเสริม แบบเป็นพลาสติกเข้าไปนะเวลาเราใช้งานจริงมันจะได้ไม่ร้อนครับนี่ อันนี้ก็เพิ่งทำสีเสร็จแล้ว เป็นแดงบรอนซ์นะครับนี่ข้างในเป็นสีบรอนซ์นะ ข้างนอกเป็นสีแดงครับนี่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือลูกค้าคนไหนสนใจก็สั่งทำได้นะครับรุ่นนี้ Changmon ไม่มีสต็อกนะครับต้องสั่งทำเท่านั้นครับอันนี้ลูกค้าที่สั่งก็เขาบอกว่าทำไปให้เขาดูก่อนตัวหนึ่งครับตอนนี้ Changmon ก็ขายอยู่ที่379 บาทรวมค่าส่งนะครับนี่379 บาทรวมค่าส่งไปเลยครับนี่ สวยมากเลยครับเพื่อนๆบอกเลย ใช้ดีครับรังผึ้งแบบนี้มันก็จะระบายขี้เถ้าได้ดีไฟมันจะขึ้นดีครับเพราะว่ารูลมมันจะเยอะผมทำรูลมไว้เยอะครับ เพราะว่าหมูกระทะเนี่ยลูกค้าเขารีบกินเนาะ เราก็ต้องทำแบบให้ไฟมันขึ้นแรงๆครับให้ลูกค้าเขาจะได้กินทันกันนะส่วนมากที่ไปกินร้านอ่ะมันจะได้รวดเร็วครับทุกคน ก็จะมีประมาณนี้ครับ ฝากด้วยนะครับเตาเหล็ก Changmon ครับตัวนี้เป็นเตาหมูกระทะนะครับสำหรับร้านค้านะครับร้านหมูกระทะนะครับ โอเคฝากด้วยนะครับ